ท่านผู้ชมครับไปที่ลำปาง เมื่อคืนนี้จะเที่ยงคืนแล้วครับ เกิดเพลิงไหม้ เพลิงไหม้บ้านไม้สัก ทั้งหลังเลยครับ
มันจะลามแล้วเนี่ย
สาเหตุอันนี้ก็ต้อง เป็นอุทาหรณ์ได้นะครับ เพราะว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้ เจ้าของบ้านบอกเมื่อวานนี้ อากาศร้อนจริงๆเปิดพัดลม ทั้งวันเลยทั้งคืนเลยถึงเที่ยงคืนไฟไหม้ ปรากฏว่ามอเตอร์มันร้อนนะเนาะ เอออันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องพัดลมนี่ อ่ะต้องเปิดแล้วก็ต้องปิด จะนอนจะหลับก็ต้องปิดนะครับ เหตุเกิดที่จังหวัดลำปางเมื่อคืนนี้ใกล้เที่ยงคืนแล้วครับ นะ รถดับเพลิงเทศบาลนครลำปาง ได้รับแจ้ง มีไฟไหม้ขึ้นที่บ้านร้อยสามบ้านเลขที่ร้อยสามซอยหนึ่ง หมู่บ้านนากวบเหนือ ตำบลสบตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ก็จึงรีบได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างนครลำปาง ที่เกิดเหตุจึงเป็นซอยแคบ ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นซอยแบบนี้นะครับ ไฟก็กำลังไหม้บ้านไม้สักยกขึ้นสูง โอ้ไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ เข้าใกล้ก็ไม่ได้ร้อนนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครลำปางนครลำปางสามคันนะครับ รีบเข้าสกัดใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ จากการตรวจสอบพบเจ้าของบ้านคือนายมงคล อายุห้าสิบหกปีอดีตช่าง ดอกไม้เพลิงบอกไฟบอกไฟนะอ่าเป็นเป็นคนที่ทำบอกไฟขายนะครับ อ่าเจ้าหน้าที่พบว่าได้รับบาดเจ็บก็จึงได้ช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลลำปางนะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนายมงคลก็บอกว่าเจ้าของบ้านก็บอกว่าเมื่อวานนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับก็ต้องเปิดพัดลม เปิดพัดลมทิ้งไว้ นะครับ ก็โอ้จนถึงเกือบจะเที่ยงคืน ก็เกิด มอเตอร์พัดลมเกิดอาการร้อนนะเนาะ ก็เลยช็อตไหม้ นะครับไหม้ก็ลุกลามไปเอาไม่ทันนะครับตัวเองก็ กุกุมะมะนะ ลุกก็ไม่ได้เดินก็ ไม่ค่อยสะดวก นะครับหนีออกมาทันก็ได้รับบาดเจ็บแล้วไฟไหม้แล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เปิดพัดลมทิ้งไว้ฟืนไฟนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับปลั๊กไฟสายไฟอะไรที่มันเก่าๆตรวจสอบให้ดีนะครับอากาศร้อนอย่างนี้นะครับ นี่เหตุเกิดที่จังหวัดลำปางเมื่อคืนใกล้เที่ยงคืนนะครับ